ดี้อะตอนแรกอะไม่รู้จั
อืม
กว่าจริงๆอะนางเป็นคนยังไง
จริงๆเพิ่งสนิทกันไม่กี่เดือนเอง
ใช่ เพิ่งจะมารู้จริงๆว่า energy นางเยอะ เพราะปกตินางจะเป็นคนเงียบๆถ้านางไม่สนิทกับใครนางจะเงียบ
อืม
นางจะไม่เปิดเผย นางจะแบบอ๋อแบบนู่นนี่นั่นคือเป็นคนปกติอะเป็นแบบไม่ได้เป็นบ้าอย่างเงี้ย
มันก็มีนิ่งแต่แบบด้วยความที่แบบพอเจอคนเยอะอะ มัน happy กับการเจอคนไงเพราะว่าดีเมื่อก่อนมันเคยเล่าให้ฟังว่า
อ่า
เหมือนไปมหาลัยอย่างเงี้ยก็เป็นมหาลัยที่เขาเรียกว่า อยู่ในกฎระเบียบมากคือมันอยู่ในกรอบมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
พอมันมีโอกาสได้แบบ express out feeling ของมันอ่ะก็กลายเป็นว่ามัน happy แบบนั้น
ใช่แต่ตอนไปมหาลัยมันเปลี่ยนนะ
อืม
ตอนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ออกมาจากหลุดมาจากแบบ โรงเรียนอะไรเงี้ยออกมาจากแบบ อ่ะได้ออกไปสู่โลกภายนอกอะไรเงี้ย อืม นางก็ดีดดีดมากคือเพราะว่าเมื่อก่อนที่เจอก็แบบอ๋อสวัสดีค่ะอ๋อแบบไฮดี้หรออาแบบเออทักทายคือขนาดวันนั้นชวนไปทำงานอะ ยังแบบ นิ่งเลย <laughs> ยังแบบโอเคเออไปสิอะไรเงี้ยได้หรออะไรเงี้ยโอเคไหม ตอนนี้คือรู้แหละมังนางบ้า energy เยอะ
มันน่ารัก
เออนางน่ารัก
มันช่วยเหลือตลอดอะ
อืม
มันจะพูดมากไปหน่อย ไม่เป็นไรเราเข้าใจได้อะ
เพิ่งรู้ว่ามันเป็นคนพูดมากแล้วตอนพวกโตจริง
ใครดื้อกว่ากัน
ๆใช่แล้ว ถ้าแบบยืดกว่า